สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่นอาต้านะครับในตำแหน่ง Roaming Support นะเพื่อนๆเกมนี้ก็อยู่ใน rank คอนประมาณ 43 ดาวแล้วนะครับผมโอเคไปลุยกันเลยเนาะเกมนี้ผม หยิบอาต้ามาชนกับซิปนะครับผมมีแวนด้วยเนาะขาตายครับ ยิงนิดโอเคน่าจะได้อยู่ ก็เดี๋ยวต้นเกมเอาเวล4ก่อน เพราะซิปก็น่ารำคาญอยู่ รอเวล4อ่ะ ค่อยๆเล่นก่อน เหมือนซิปจะไปบนนะ
A little happiness goes a long way.
ตายไปเนี่ย ผมแทงให้อยู่ แต่ตอนนี้ต้องออกละ โอเคได้อยู่นะ ออกนิดหนึ่งครับ โอ้ยเราก็เล่นกันดุเกิน ป่าเรายังไม่สี่เลยโดนเวทปะนะ เรียบร้อยล่วงเนาะ ก็เกมนี้ผมออกลูกกระตานะครับผม เดี๋ยวไปเอาเลือดเลนกลางไม่ต้องกลับละเสียเวลา เดี๋ยวให้เมดเดินกับผมอะเล่นง่ายอยู่เดี๋ยวเกมนี้โฟกัสแกวนเยอะๆเลย เกมนี้ซิปหลุดนะเนี่ยอันตรายอยู่ ทาร่าน่าจะจบบน นี่ทาร่าจบบน รอ ผมจะสี่ละ เคนอยู่นะ โอ้ยแล้วเกือบได้ โอเคได้อยู่ ยังไงสินะ
Ally has been defeated.
<laughs> เรียบร้อยซิปเด้งกลับไปแล้วเนาะ โดนสมอผมนะ ยังไม่ได้ดูลูกกระตาเลยเสียดายจัด แต่ซิปแม่งอมเซฟสวยจัดเลยเพื่อนๆ อุ้ยนึกว่าจะได้ โอ้ป่าไม่ช่วยเลย ได้ปะ โอ้โหโดนแบนซอยิกเลยนะครับเสียดายจัด โอเคเดี๋ยวค่อยๆเล่นก่อนเนาะ เออใช่ แม่งป่าไม่ช่วย ผมกันกลางนิดนึงนะ ค่อยๆเล่นก่อนเมดเล่นกับผมอะสบาย แต่อีลินเทด เล่นต่อได้ไหมเนี่ย ทาร่ามา ได้เคนปะโอ้ไม่สวยๆได้อยู่ได้อยู่
An enemy has been defeated.
หรือจะออกล้างดีวะแต่ลูกตาดีกว่านะครับเอามาสโลว์ด้วย ตอนนี้ผมมีฟิกเกอร์อยู่นะ เหมือนทาร่าต้องรีบออกตัดเลือดแต่เกมเนี้ยผมบอกเลย โอ้โหแล้วปัญหาจัด โอ้โหแล้วบนผม ระเบิดหรือเปล่า ป่าไม่ได้ขึ้นเลยนะเสียดายจัดโอ้โหผมน่าจะไปเล่นบนเยอะๆวะเสียดายมาก แต่ว่าถ้าเราเสียเปรียบเนี่ยเกมรับเราดีนะ อันติได้ปะ โอเคได้มันหนึ่ง รับกลางนิดนึงนะครับ เกมนี้ต้องเล่นบนเยอะๆนะเนี่ย ลืมไปล่างเป็นเคนเนาะ ที่บอกตัดเลือดอะเพื่อน สบาย กูก็ตีกับมึงทั้งวันนี่แหละ แล้วเหมือนเพื่อนเราจะหิวหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไง ค่อยๆเล่นก่อนนะครับโอ้โหเลือดไม่พร้อมว่ะกลับนิดนึง โอ้แล้วข้างบนอีกแล้วนะมันจะเอาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเลย ค่อยๆเล่นก่อนน้องกลับนิดนึงนะ ทาร่ามาเหมือนจะได้หรือเปล่าทาร่ายังไง
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
อันติผม10 กว่าวิ ถอยเลยเพื่อนไม่ต้องกลับแล้ว <laughs> ผมไม่กลับแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วมันเอาสุดนะประเด็นแล้วมันเอาสุดนะครับ ป่าเราฟาร์มจบล่างนะ และเกมนี้ป่าเราค่อนข้างช้านะครับยังมึนอยู่ตอนนี้ แล้วเหมือนเพื่อนจะเล่นบอกเพื่อนถอยก่อนนะครับผม เคนหายด้วยนะ ฝากเคลียร์ล่างได้ไหมนะ เหมือนเวเลสเข้านะครับผม แวนจะเอาหรือเปล่ายังไงครับ แล้วเหมือนเข้าจังหวะนี้ เรียบร้อยเหงาอีกแล้วช็อตนี้ยังไงเอ่ย ออกดีวัยรุ่น โหแล้วล้างสวยจัด โอ้ถอยเลยเพื่อนไม่เล่นแล้วถอยเลย ไม่ไหววะกันไม่ไหวจริง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้แล้วมันเอาจัดเลย บนไม่แตกสักทีนะโหซิปเซฟดีมากครับ จริงๆป่าเล่นไม่รอผมเลยนะเอาจริง แต่ได้จัด ผมก็ตามแกไม่ทันวะ ค่อยๆเล่นก่อนเนาะโหแล้วล่างโดนเยอะจัด เหงาอีกแล้ว ตายแล้วเนี่ย สวยครับผม เกี่ยวได้อยู่ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าโอเคได้อีกหนึ่ง พอละพอละ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เรียบร้อยไอ้ยังแต่จริงผมจะพอนะแต่เพื่อนแม่งเล่นไงผมก็ต้องกลับมาสวน ซิปมันคงน่ารำคาญผมอยู่หรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้แวนน่าจะรำคาญแน่ถ้าแวนไม่มีฟิกนี่น่าจะตายนะ เอา dark ดิเพื่อนอย่ามึนดิ เอา dark ดิเพื่อนอย่ามึนดิน้อง กูแล้วเหลือจะเชื่อวะไอ้เชี่ย โอ้โหกูแล้วเหลือจะเชื่ออะไรครับเนี่ย โอ้ตายแล้ว
เรียก Dark Slayer ออกมา
กูเหลือจะเชื่อเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
ไหวหรือเปล่าเนี่ยทีมเราเนี่ยอาการเป็นไงนะ แต่ว่าฝั่งข้ามดาบทาราป่านี่สบายเลยนะครับ เล่นง่ายอยู่ ไอ้นั่นลึกจัด ป่าเราแต่ได้มาตัวหนึ่งก็ถือโอเค เวเลสยังเล่นไม่ได้แต่ว่าเกมนะเวเลสยังไม่โชว์บทบาท ที่น่าเหลือเชื่อ ในเกมนี้อาต้ามันเอาจัดจังหวะนี้ยังไงได้หรือเปล่าอีลิน โอ้โห
ของเราถูกโจมตี
แล้วไงอาต้าเอาจัดเลยอะเกมนี้ยังไงสิเนี่ย
บัฟแดงเรายังไม่เกิด
ซิปเวอร์เลยนะเมื่อกี้นี้ออกไม่ได้นะครับโดนสมอผมนะ เหงาอีกแล้ว เหมือนแวนจะรู้ แต่ว่าก็ยังไม่เอานะ รอเล่นกับเตี่ยวเซียนอะสบายอยู่ โอ้เวเลสออกแรงๆหน่อยได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวรอนิดนึง ออกดิ ออกดิอยู่ทำไมอะ อยู่แล้วได้อะไรออกดิ ได้มาแล้วออกดิ เกมได้ล่างแล้วนะครับ รอนิดนึงเอ้ยเอา dark ดีกว่าเอา dark ดีกว่า dark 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 ดีกว่า dark ดีกว่า ผมว่า dark คุ้มสุด ลาทาร่ามา ใจเย็นน้องตายังไม่มาเลยได้ dark ยังเนี่ย ได้อยู่นะผมว่า เคนหายไม่รู้ไปไหน โอเคตาผมมาพอดี แต่จริงๆผมต้องออกเกาะไฟก่อนนะแต่ไม่ออกละเดี๋ยวออกทีหลัง ออกของเพื่อทีมก่อนตอนนี้ออกของเพื่อตัวเองก่อน ถ้าได้เกาะไฟก็จะแรงขึ้นเนาะเรียบร้อยหนังขาด เฮ้ย โอ้แล้วเพื่อนไม่มาเสียดายจัด โอ้โหแต่ได้อยู่โอ้โหได้เสียดายจัดผมก็เล่นให้แล้วนะ ป้าเราไม่ได้มานะเมื่อกี้นี้โอ้เสียดายมากโอ้หรือว่าผมเล่นพลาดวะรีบเล่นไปเนาะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เราไปลุยกันต่อเนาะ แล้วเวเลสเหมือนจะเล่นเยอะเกินนะครับเกมนี้ เวเลสออกดาบแดงได้ไหมเนี่ย เวเลสออกแบบยื้อจัดเลยนะแบบถึกจัดเลยเกมนี้แต่ก็ไม่เป็นไร เรียบร้อยโดนหรือเปล่า ป่าเราโดนหรือเปล่าแล้วรอดหรือเปล่าเกมนี้ยังไง โอ้เกือบจะได้เคนนะครับ เกมนี้ผมโดนเยอะจัดเลยนะ ยังไงครับ เรา dark เมื่อกี้นี้ไม่มีความหมายอะไรเลยใช่ไหม ทาร่าถึกจัดเลยถึกแบบถึกมากอะตอนเนี้ย ได้เวเลสเกี่ยวก็ดีดิ แล้วข้างล่างอีลินอ้าวอีลินโอ้โหอีลินส่วนนะครับผม เหงาอีกแล้วนะช็อตนี้ เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง เอาแล้วอาต้าแม่งตึงแล้วไงเกมนี้ อาต้าสมอมรณะ ตัวแก้ทางซิปนะอาต้า ถามว่าแก้เยอะไหมพอได้อยู่นะครับพอน่าเกลียดอยู่ เอา dark ดิเพื่อนมันตายไปสามอะอย่าครับทำอะไรมันเร็วๆหน่อย ส่วนมากแม่งเพื่อนชอบช้านะผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ได้อะไรอะทำให้มันเร็วๆหน่อย แล้วผมเล่น roam ด้วยหงุดหงิดนิดนึง ชิวๆสบาย โอ้โหแล้วตายไปสามอีลินได้ด้วย แต่ว่าเสียเมดไม่เป็นไร เขาหนีไม่ทันนะผมเปิดตาช้าด้วยล่ะ เอาไม่ได้รับป้อมแล้ว คืออะไรแล้วไม่เอากันหรือยังไง แล้วผมตีกลางแบบตึงๆ ผมตีกลางแบบตึงๆแล้วตีแบบมึนๆ โอเคได้อยู่เดี๋ยวรอเซตใหม่นะมันเกิดกันละ แวนเล่นอะไรโอ้โห แวนเล่นเซตแรงจัดเลย แอบตรงนี้ก่อน มีตาละ พยายามค่อยๆเล่นก่อนอีลินมีแข่งยังถ้าอีลินมีแข่งนี่สบายเลยนะ อีลินยังไม่ออกแข่งครับ จริงๆทำล่างได้นะเนี่ย รวมก่อนเพื่อนรวมก่อน ฟิกยังไม่มา30วิ ไอ้นี่ก็กระพริบจังเดี๋ยวล่วง นี่เขาอยู่นี่ ซิปอมทัน โอเคสวยอยู่ แล้วหลังโดนอีลินได้ไหมผมตีอยู่ แล้วอะไรเป็นนัวอะไรกันเนี่ยป้อมมันนะ เอาล่างก่อนเพื่อนเอาล่างก่อน ยังไงน้องยังไง โอ้โหแล้วมันฟิกพอดีจังหวะนี้ แล้วตอนนี้ป้อมยังไง โอ้ยไม่ได้วะถอยก่อน อีลินได้ไหมเพื่อน ผมว่าถอยดีกว่าวะ มันเกิดกันละถอยเลยถอยเลย แต่ป้อมมันจะแตกค่อยๆเล่นก่อนครับเดี๋ยวพลาดเนาะ ดาร์กใหญ่จะขึ้นเกมนี้ แวนอยู่บนโอเค ไหนตรงนั้นละน้อง ไม่ต้องไปไหนมึงอะฟิกถือไว้ โอ้มันฟิกมันมีฟิกโอ้เหลือจะเชื่ออะไรวะน่ะ เอาดาร์กดิเพื่อนดาร์กเลยมันติดบนอยู่นะ เอาเลยตีเลยตีเลย เดี๋ยวโซนไว้ให้ไอเมดเข้าไปในเลยเพื่อนเดี๋ยวจะโดนเคนซะมาละ โอ้แล้วเราได้ด้วยครับจังหวะนี้ แล้วเหมือนเพื่อน ผมป่วนให้อยู่นะ แล้วเหมือนคลิปจะเข้าบ้านเขานะครับเขาต้องรีบกลับแล้วจังหวะนี้ โอ้แล้วผมยื้อให้อยู่ จังหวะนี้คลิปเข้าบ้านแล้วครับ ไม่ต้องอะอยู่กันก่อนไอ้น้อง โอ้โหแล้วผมรอดด้วยนะครับช็อตนี้ยังไงเอ่ย โอ้แล้วเหมือนแวนจะเอานะช็อตนี้ อะไรกันครับเนี่ยแล้วดูป้อมฝั่งตรงข้ามนะครับ มันเกิดอะไรกันขึ้นเนาะ เราไม่รู้จะได้แวนหรือเปล่านะช็อตนี้ โอเคเราได้แวนนะ กระทุ้งไปอีกหนึ่งที โอเคครับผม แล้วช็อตนี้จะจบบ้านแล้วนะเวเลสเข้าผมกระตุกไปปุ๊บ เรียบร้อยโอ้โห อีลินเม็ดลุง <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเจออาต้าเม็ดมะยมนะครับผม <laughs> โหและซิปเอาจัดเลยช็อตนี้เด้งดึงเด้งดึงนะครับผมเจอสมออาต้าแก้ทางไปเนาะและเกมนี้ผมเล่นกับเตี่ยวเซียนด้วยนะครับ บอกเลยว่าไม่รอด ถ้าไม่มีฟิกไม่รอดนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับอาต้านะครับจริงๆตัวมันก็ ไม่ได้ติด meta อะไรนะแต่ว่าผมหยิบมาแก้ทางนะครับเพราะว่า มีเตี่ยวเซียนยังไงก็ตอนแรกจะเล่นโอเมก้าแต่ไม่เอาละ เล่นอาต้าดีกว่าน่าจะป่วนได้ค่อนข้างดีอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอาต้านะครับในตำแหน่ง Roaming Support นะเพื่อนๆ โอเคครับผมถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย